รายงานวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่อง นวัตกรรมการเรียนการสอนห้องเรียนออนไลน์ โดยใช้ Google Sites และสื่อเทคโนโลยี จัดทำโดย นายบุญมี มากมูล ตำแหน่ง ครูกศน.ตำบลวังน้ำขาว ความสำคัญและสภาพปัญหา เนื่องจากครูมุ่งสอนตามตำรา กิจกรรมไม่หลากหลาย จึงเกิดการนักเรียนเบิดความเบื่อหน่าย ขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบผลงานนวัตกรรม 1. ศึกษามาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดในบทเรียนที่จะทำการสอน 2. ศึกษารูปแบบสื่อที่สร้างสีสันในชั้นเรียนจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น ช่องทาง YouTube ของ Teach Share ช่องทาง Facebook ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อ ช่องทาง www.include.com และเข้ารับการอบรมออนไลน์การใช้สื่อจากหลายๆหน่วยงานที่จัดขึ้น การดำเนินงานตามกิจกรรมตามวงจร PDCA P ศึกษาสภาพการจัดการเรียนการสอน และวางแผนการดำเนินงาน ครูผู้สอนได้สอบถามปัญหาที่เกิดจากการเรียนการสอน โดยนักเรียนกลุ่มตัวอย่างได้สะท้อนปัญหาให้ครูผู้สอนทราบ จากนั้นจึงวางแผนการดำเนินงานและออกแบบวิธีการขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนออนไลน์คือ นักเรียนไม่ชอบบรรยากาศการเรียนที่ตึงเครียด ครูผู้สอนไม่มีสื่อที่น่าสนใจ สื่อการสอนเบื่อแบบเดิมๆ นักเรียนอยากให้มีเกมในบทเรียน D ดำเนินการจัดการเรียนการสอน 2.1 ครูผู้สอนออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้เหมาะกับสภาพการสอนออนไลน์ ปรับจุดประสงค์การเรียนรู้ ออกแบบวิธีการวัดและออกแบบการสร้างกติกาการเรียนในชั้นเรียนออนไลน์ร่วมกับนักเรียน 2.2 ครูกระตุ้นการมีปฏิสัมพันธ์ของนักเรียน โดยใช้เทคนิค วิธีการ และเทคโนโลยีร่วมกัน เช่น การใช้เครื่องมือออนไลน์ Padlet Quizizz การพิมพ์คำตอบในช่องแชท การเล่นเปิดปิดกล้องตามคำสั่ง กิจกรรมท้ายชื่อการแชร์หน้าจอของนักเรียน D 2.3 สร้างแรงกระตุ้นแรงจูงใจ โดยมีวิธีการดังนี้ ใช้การเสริมแรงทางบวก เพื่อจูงใจให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียน เช่น กล่าวชื่นชมผู้เรียนที่เข้าเรียนตรงเวลา หรือผู้ที่มาร่วมตอบคำถาม หรือพูดให้กำลังใจนักเรียนที่ยังตอบคำถามไม่ถูก ยกตัวอย่าง ผลงานของนักเรียนมากล่าวชื่นชมในชั้นเรียน และให้กำลังใจนักเรียนคนอื่นๆด้วย การสร้างบรรยากาศอื่นๆ เพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียน เช่น ครูผู้สอนใช้ Snap Camera แต่งหน้าให้น่าสนใจ ครูผู้สอนแต่งตัวตามเนื้อหาที่สอน ให้คะแนนเมื่อนักเรียนตอบคำถาม ให้รางวัลกับนักเรียนที่ส่งงานครบ จัดบรรยากาศการสอนแบบ Active Learning โดยใช้เกมเป็นสื่อนำเสนอเนื้อหาและทบทวนความรู้ สร้างความสนุกสนานและท้าทายในการเรียนรู้ C ขั้นตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนางาน ครูได้สอบถามนักเรียนหลังจบการเรียนว่ามีความเข้าใจในการเนื้อหามากแค่ไหน พึงพอใจในการสอนของครูหรือไม่ โดยใช้แบบสอบถามประเมินความพึงพอใจท้ายคาบจาก Google Sites การระดมความคิดเห็นโดยใช้ ClassPoint และการประเมินการโดยการสัมภาษณ์นักเรียน A ขั้นสรุปการรายงาน เมื่อได้ทราบผลการประเมินจากการจัดการเรียนการสอนจากนักเรียนแล้ว ครูผู้สอนได้ปรับปรุงข้อบกพร่องในการจัดการเรียนการสอน วิเคราะห์ผลการทดสอบหลังเรียน เพื่อนำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนต่อไป บันทึกหลังการจัดการเรียนรู้ และรายงานผลการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ประจำภาคเรียนให้กับผู้บริหารได้รับทราบ ปัจจัยป้อน ในการดำเนินงานโครงการกิจกรรมดังกล่าว มีปัจจัยป้อนดังนี้ 1. การดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมหลักสูตรงบประมาณ สื่ออุปกรณ์ 2. ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรม สรุปผลการดำเนินงานให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้เรียน ครู และบุคลากรวิทยากรภาคีเครือข่าย เงื่อนไขปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ ผู้บริหารให้การสนับสนุนอุปกรณ์ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ คอยสอบถามปัญหาที่เกิดขึ้น และร่วมแก้ไขปัญหากับครูผู้สอนอย่างจริงจัง 2. ผู้บริหารให้การสนับสนุนให้ผู้สอนเข้ารับการอบรมจากวิทยากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ และส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน 3. ครูผู้สอนรักในการศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน คอยคิดหาแนวทางปรับปรุงการสอน และรับฟังความต้องการและความคิดเห็นของผู้เรียนอยู่เสมอ 4. คณะครูกศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย ร่วมประชุมปรึกษาหารือแนวทางในการจัดการชั้นเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และคอยให้คำปรึกษา ชี้แนะ แนวทางในการดำเนินงานให้บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ จุดเด่น ความสำเร็จที่ปรากฏ ด้านสถานศึกษา 1. สถานศึกษาได้มีแนวทางในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ที่สามารถนำไปปรับใช้ในการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2. ครูผู้สอนสามารถจัดการเรียนการสอนออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ รูปแบบกิจกรรม วิธีการวัดประเมินผลที่เหมาะสมกับรูปแบบการเรียนออนไลน์ 2. ครูผู้สอนได้สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่เกิดการโต้ตอบกันในระหว่างเรียน เป็นห้องเรียนที่มีชีวิตชีวา 3. ครูผู้สอนได้กระตุ้นนักเรียนให้มีแรงจูงใจในการเรียน เกิดความมั่นใจที่จะมีส่วนร่วมในชั้นเรียน 4. ครูผู้สอนได้สร้างการวัดผลและประเมินผลเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ และประเมินตามสภาพจริงของผู้เรียน แทนการทดสอบด้วยรูปแบบเดิมในสถานการณ์ปกติ ด้านผู้เรียน ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ได้มีปฏิสัมพันธ์กับครูผู้สอน ได้มีประสบการณ์จากการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ 2. ผู้เรียนเกิดแรงจูงใจในการเรียน เพราะมีสื่อออนไลน์ที่น่าสนใจหลายแบบ มีรางวัลในการร่วมเรียนรู้ ได้รับคำชมจากครูผู้สอน เกิดกำลังใจในการเรียน 3. ผู้เรียนสนุกสนานกับการเรียนรู้ เกิดความท้าทายในการเล่นเกม เพื่อการเรียนรู้ ได้ฝึกคิดวิเคราะห์เพื่อตอบคำถาม 4. ผู้เรียนได้วัดผลด้วยวิธีที่หลากหลายตามสภาพจริง ทั้งจากการร่วมตอบคำถาม การพูดสนทนา การเล่นเกมเพื่อทดสอบความรู้ ข้อเสนอแนะวิธีปฏิบัติงานที่ทำให้ดียิ่งขึ้น 1. ครูผู้สอนต้องจัดการเรียนการสอนให้คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ต้องเข้าใจสภาพปัญหาส่วนบุคคลที่ส่งผลต่อสภาพปัญหาในชั้นเรียนของนักเรียน โดยต้องวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลอย่างจริงจัง เพราะนักเรียนแต่ละคนมีข้อจำกัดในการเรียนออนไลน์ไม่เหมือนกัน 2. ครูผู้สอนต้องจัดกิจกรรมออนไลน์ที่เหมาะสมกับระดับความสามารถของนักเรียน ต้องมีระบบการเรียนที่คอยช่วยเหลือนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มอ่อน หรือกลุ่มที่มีปัญหาในการเรียนออนไลน์ เช่น การเรียนแบบเพื่อนช่วยเพื่อน การแจ้งปัญหาเพื่อให้นักเรียนทุกคนได้เกิดการเรียนรู้ให้มากที่สุดในช่วงการเรียนออนไลน์ในสถานการณ์ปัจจุบัน ห้องเรียนออนไลน์ กศน.ตำบลวังขาว มีดังนี้ ขอเชิญพบกับห้องเรียนออนไลน์ กศน.ตำบลวังขาว ยินดีต้อนรับสู่เว็บไซต์กศน.
ยินดีต้อนรับสู่เว็บไซต์กศน.
ตำบลวังน้ำขาว
ตำบลวังน้ำขาว
กศน.ตำบลวังน้ำขาว
กศน. ตำบลวังน้ำขาว
จัดการเรียนการสอน
จัดการเรียนการสอน
ผ่านระบบห้องเรียนออนไลน์
ผ่านระบบห้องเรียนออนไลน์
โดยในห้องเรียนออนไลน์จะแยกเป็นห้องเรียน 2 ระดับคือ
โดยในห้องเรียนออนไลน์จะแยกเป็นห้องเรียน 2ระดับคือ
ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
และแต่ในระดับ
และแต่ใน
จะมีการส่งรายงานของแต่ละระดับด้วย
ระดับ จะมีการส่งรายงานของแต่ละระดับด้วย
นักศึกษา
นักศึกษา
สามารถที่จะเข้าไปดูรายงานของแต่ละคนได้ว่า
สามารถที่จะ เข้าไปดูรายงานของแต่ละคนได้ว่า
ส่งรายงานอะไรบ้างแล้ว
ส่งรายงานอะไรบ้างแล้ว
เรามาดูกันนะครับว่า
เรามาดูกันนะครับว่า
ในห้องเรียนออนไลน์ของเรานั้น
ในห้องเรียนออนไลน์ของเรานั้น
มีอะไรกันบ้าง
มีอะไรกันบ้าง
เมื่อเราเข้ามาในห้องเรียนออนไลน์แล้ว
เมื่อเราเข้ามาในห้องเรียนออนไลน์แล้ว
เราจะพบกับรายวิชาต่างๆของนักศึกษา
เราจะพบกับรายวิชาต่างๆของนักศึกษา
นักศึกษาสามารถที่กดเข้าไปเรียนรู้ได้เลย
นักศึกษา สามารถที่กดเข้าเรียนรู้ได้เลย
เมื่อนักศึกษาเลือกวิชาที่จะเรียนแล้วจะได้พบกับโครงสร้างรายวิชา
เมื่อนักศึกษา เลือกวิชาที่จะเรียนแล้ว จะได้พบกับโครงสร้างรายวิชา
ของวิชานั้นๆ
ของวิชานั้นๆจะได้เรียน
จะได้เรียนรู้ อะไรบ้าง
อะไรบ้าง
และจะมี
และจะมี
เมนูหนังสือเรียน
เมนูหนังสือเรียน
ที่นักศึกษาสามารถดาวน์โหลดหนังสือเรียนไว้อ่านได้เลย
ที่นักศึกษาสามารถดาวน์โหลดหนังสือเรียนไว้อ่านได้เลย
จะมีบทเรียนออนไลน์
จะมีบทเรียนออนไลน์
ในบทเรียนออนไลน์
ในบทเรียนออนไลน์
จะแยกเป็นแต่ละบทของแต่ละวิชานั้นๆ
จะแยกเป็นแต่ละบทของแต่ละวิชานั้นๆซึ่งแต่ละบทนั้น
ซึ่งแต่ละบทนั้น เราจะจัดทำขึ้นผ่านในระบบ Padlet
เราจะจัดทำขึ้นผ่านในระบบแพดเล็ต
ซึ่งในระบบ Padlet นั้น
ซึ่งในระบบแพดเล็ตนั้น
นักศึกษาสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่า
นักศึกษา สามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าแต่ละหัวข้อนั้น
แต่ละหัวข้อนั้น มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
มีคลิปวิดีโอ
มีคลิปวิดีโอ
มีสื่อการสอนต่างๆที่เราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
มีสื่อการสอนต่างๆที่เราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
และเมื่อนักศึกษา
และ เมื่อนักศึกษา
ได้เรียนรู้เรียบร้อยแล้ว
ได้เรียนรู้เรียบร้อยแล้ว
นักศึกษา จะยังสามารถเข้าไป
นักศึกษา จะยังสามารถเข้าไป
ทำแบบทดสอบหลังเรียน
ทำแบบทดสอบหลังเรียน
ในแต่ละบทได้
ในแต่ละบท ได้
โดยผ่านทาง Quizizz
โดยผ่านทาง Quizizz
ซึ่งเราได้เตรียมเป็นแต่ละบทแต่ละบทไว้ให้นักศึกษาได้เรียนรู้แล้ว
ซึ่งเราได้เตรียมเป็นแต่ละบทแต่ละบทไว้ให้นักศึกษาได้เรียนรู้แล้ว
ตัวอย่างเช่น
ตัวอย่างเช่น
แบบทดสอบหลังเรียนบทที่ 1 ภูมิศาสตร์ทางกายภาพ
แบบทดสอบหลังเรียนบทที่ 1 ภูมิศาสตร์ทางกายภาพ
เมื่อนักศึกษากดเข้ามาแล้ว
เมื่อนักศึกษากดเข้ามาแล้ว
นักศึกษาจะเข้ามาร่วมใน
นักศึกษา จะเข้ามาร่วม
บทเกมของอันนั้นนะครับ
ในบทเกมของอันนั้นนะครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่น
กดเข้าไป
กดเข้าไป
จะเข้าสู่ระบบเกมนะครับ
จะเข้าสู่ระบบเกม
นักศึกษาสามารถกดเกมเล่นเริ่มเล่นได้เลย
นักศึกษาสามารถกดเกมเล่นเริ่มเล่นได้เลย
ก็จะขึ้นเป็น
ก็จะขึ้นเป็น
คำถามและคำตอบ
คำถามและคำตอบ
ให้นักศึกษากดเลือก
ให้นักศึกษากดเลือก
ก็จะรันไปเรื่อยๆจนครบ
ก็จะรันไปเรื่อยๆจนครบ
คำถามที่เราได้ตั้งไว้
คำถามที่เราได้ตั้งไว้
ยินดี สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการทุกท่าน ขอบคุณครับ